สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ๊กอยู่ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ ที่คลอง3คลองหลวงปทุมธานี วันนี้จะพามาเจาะร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งนะคะ คือร้านกล้วยทอดมันทอดนะคะ นี่ร้านนี้เลยนะคะของป้า สวัสดีค่ะป้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่วันนี้นะเรามาอัปเดตร้านป้ากัน คือเมื่อก่อนที่ป้าขายมาวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ป้าขายทุกวันแล้วใครที่อุดหนุนป้าแล้วอยากมาทานวันธรรมดาคือมาได้แล้ว
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ขายทุกวันแล้ว มาได้เลย
อย่างสูตรป้าต้องพูดถึงนิดนึง คือกล้วยป้ากรอบนานอร่อยมาก อันนี้คือสูตรเป็นยังไงนะคะ
สูตร สูตรเป็นไง
ใช่ที่คือป้าบอกสูตร
อ๋อ อ๋อ ป้าบอกสูตรไปใน YouTube พิยานะคะ
ใช่ ป้าบอกสูตรใช่
แล้วก็ให้ไปแบบว่าทำมาหากินนะใครที่ไม่มีอาชีพไปสร้างอาชีพเองได้
ค่ะ
เป็นสูตรที่ง่ายมาก
ใช่ ก็คือที่มาดูที่ลุงเขากำลังทำเลยนี่ ข้างหลังนี่ลุงเขากำลังหยอดกล้วยเลยมาดู
ครับนี่กำลังหยอดเลยครับ
อันนี้ก็คือแป้งสูตรก็คือตามนี้เลยนะคะก็คือใส่น้ำใช้น้ำประมาณครึ่งหม้อเนี้ย
ใช่ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ
อันนี้หม้อเบอร์อะไรนะ
อันนี้เบอร์30นะใช่ป่ะ
หม้อเบอร์30
ไม่ใช่มั้ง
32
32
32นะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปประมาณครึ่งหม้อ
เนี่ยแค่เหนียวเหนียวอย่างนี้แหละครับ
แล้วก็ใส่แป้ง UFM ใช่ไหมคะป้า
ค่ะ
แล้วก็
แป้งชู1กิโลค่ะ แป้งข้าวเจ้า1กิโลค่ะ
ค่ะ
น้ำตาลทราย1โลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เกลือประมาณถุงครึ่งเกลือถุงละบาทอะนะคะ
ค่ะ
ถุงละบาทประมาณถุงครึ่งค่ะ แล้วก็มะพร้าวขูดขาวนะคะ ประมาณ2ขีด
ค่ะ
2ขีด
ก็คือ
แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ น้ำประมาณลิตรครึ่ง
ค่ะ
ผสมให้เข้ากัน
แล้วก็
แค่
เข้าที่ก็
จะได้แป้ง
นี้ แค่นี้
แค่นี้เองนะ คือส่วนผสมคือเหมือนไม่มีอะไรเลยนะ
แค่นี้ค่ะ
แล้วก็
ง่ายๆเลย ออกมาได้กรอบนานมาก
เข้าที่แล้วเอางาโรย
แล้วป้าจะบอก
งา
ค่ะ
วิธีทอดอีกอย่างนะคะ
โรยหน่อย
มันจะมีเทคนิค
เทคนิควิธีทอดนะคะ เพื่อไม่ให้อมน้ำมันเนี่ยหนึ่งถ้าเราตั้งน้ำมัน
ค่ะ
ฟาดด้วย
เนี่ยนะคะเต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วแต่การที่ดูน้ำมันว่าจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะคะ ก็คือต้องตั้งให้มันร้อนก่อน
ค่ะ
ร้อนเราจะทดสอบยังไงให้มันว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ เราก็ดีดแป้งเงี้ยแล้วปุ๊บถ้ามันเด้งขึ้นมาปั๊บเราใส่กล้วยได้เลย
ค่ะ
มันร้อนได้ที่
พอเราใส่กล้วยได้เลยสักพักหนึ่งเราก็เนี่ยหาตีอย่างเงี้ยฮะตีให้น้ำมันมันวนอยู่เรื่อยให้น้ำมันมัน
ก็คือต้องตีแบบนี้ตลอด
ค่ะตีอย่างนี้ตลอดค่ะอย่าปล่อยให้มันไม่งั้นมันจะอมน้ำมันจ้ะ
ค่ะ
ตีจนเหลืองนะคะ เหลืองแล้วก็เบาไฟแล้วก็ตักขึ้น
ก็คือตอนนี้มันเป็นไฟ
แค่นี้เราก็ได้กล้วย
มันเรียกว่าไฟ
ไฟกลางค่ะ
ปานกลางนะไฟกลางนะคะ
เดี๋ยวถ้ามันเหลืองหน่อยๆก็เบาไฟค่ะ เบาไฟแล้วก็ตักขึ้น
ค่ะ
แล้วก็จะได้กล้วยทอดที่กรอบกรอบแสนอร่อยอยู่ทางด้านหลังนี่
ไอ้เทคนิคที่ป้าทำไอ้การที่มันตี
คนอย่างเงี้ย
การตีอ่ะมันไม่ทำไม่ได้เลย ถ้าไม่ทำอ่ะออกมาได้แป๊บหนึ่ง
ถ้าไม่ทำออกมาใช่
มันเหมือนมันอมน้ำมันเนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ยถึงคุณจะทอดกล้วยที่มันสุกอ่ะ
อันนี้คือ ค่ะ
กล้วยที่มันงอมอ่ะสุกงอมอ่ะ มันก็ไม่อมน้ำมันนะเนี่ยที่ป้ารอบแรกเนี่ยกล้วยงอม
เนี่ยเป็นเทคนิคที่ป้าคิด ค่ะ
สุกเหลืองเลยเนี่ยหนูไปดูสิไม่มีอมน้ำมันเลย
ใช
กรอบ่แป้งแห้งมาก
ไม่มีร้านไหนทำได้เท่านี้ด้วยนะคะป้า
ค่ะ
สูตรเนี้ยในการตีน้ำมันใช่ไม่อมน้ำมันเลย
ไม่อมน้ำมัน
อันเนี้ยใครอยากรู้ว่าจริงแค่ไหนนะ มาพิสูจน์กันได้เลย
พิสูจน์ได้เลยได้เลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ได้เลยค่ะ เรียนเชิญมาเลยค่ะ
มาเลยนะ ที่ร้าน
หรือว่าไม่เข้าใจยังไงหรืออยาก่ดูว่ามันจริงไหม
ใช
มาดูได้เลยค่ะ
ถามป้าโดยตรงเลย
เพราะว่าทุกคนอ่ะเขาเห็นสูตรกันแล้วว่าสูตรมันง่ายมาก
ไม่ห่วง มันง่ายมาก
แล้วมันอร่อยจริงไหมมันกรอบทนนานแล้วรสชาติได้อย่างเงี้ย
นาน
มันแค่นี้จริงเหรอ คือส่วนผสมมันเท่านี้จริงเพราะตุ๊กอะมาอยู่กับป้า ป้าเขาทำเท่านี้จริงในส่วนผสมนี้นะคะ
ตักแรกกับกล้วยอ่ะแรกกับกล้วย
แล้วออกมาคือกล้วยไม่มีอมน้ำมันเลยแห้งกรอบนานมาก ตุ๊กเอาไปตั้งแต่บ่ายสองอ่ะใช่ตุ๊กพิสูจน์
มันรับประกัน <laughs> ลูกค้ายังรับประกันเลยเมื่อกี้
ใช่ ตุ๊กเอาไปตั้งแต่บ่ายสองอะค่ะป้า 4 ทุ่มมันยังกรอบอยู่เลย
ลูกค้าบอกอร่อยอร่อยกรอบจริง
ก็คือสูตรแป้งของป้าได้เลย ใครที่อยากจะทำขายหรือว่าทำทานที่บ้านนะ คือเอาสูตรเนี้ยไปทำได้เลยรับรองเลยขายดีแน
ได้เลยอ่ะ ได้ดีขายดีแน่ๆเอาไปขายเลย
่ๆเนี่ยป้าเขาจะไม่วางมือเลย คือเขาจะต้องพลิก
ใช่
คอยพลิก
คอยพลิกคอยจับคอยคน
คอยคน จนกว่าจะเหลืองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ จนกว่าจะเหลืองเลย
อันนี้กี่นาทีนะคะป้า
ประมาณ15 นาที
15 นาทีนะคะ คือป้าเขาจะใส่ใจ
แต่ถ้าน้ำมันเราร้อนอยู่แล้วบางทีมันก็ไม่ถึงนะ10 นาทีก็ใช้ได้แล้ว
ค่ะ
ลูกค้ารอแป๊บบอกรอแป๊บแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
นี่ให้ดู เป็นร้านเด็ดจริงๆอ่ะ ถ้าคือตุ๊กเป็นคนที่ชอบทานกล้วยทอดอยู่แล้วด้วยนะคะ
เหลืองเข้มมากเหลือง
นี่ อันนี้คือ
เนี่ยเหลือง กำลังนี้แล้วครับ
ได้ที่แล้วนะคะ จะเอาขึ้นแล้วนะคะ
ครับ แล้วก็เบาไฟนะครับ เบาไฟไว้เหมือนเดิม
โหน่าทานมาก นี่ เอาเทคนิคที่ป้ากับลุงเขาสอนเนี่ย เอาไปทำกันได้เลย ใครอยากจะเปิดร้านตุ๊กบอกเลยว่าสูตรที่ป้าให้อ่ะ
ใช่
สูตรเป๊ะมาก แล้วส่วนผสมก็ง่ายมากใช่
ไม่แน่ใจก็มาที่ร้านได้
มากันได้เลยนะ
มาดูที่พี่ญาคนรุมเลย
น่าทานมาก
โดยตรงเลย
แป้งอ่ะเกาะกล้วยสวยเลยนะคะ ไม่มีแบบว่าแป้งหลุดเลยอ่ะ
ครับ
เคลือบกล้วยสวยมากเลยนี่ มาดูเลยนะคะ ถ้าอยากจะเห็นการทอดแบบว่า
จะเลย
ใกล้ๆใช่ต้องมานะคะ มาเดี๋ยวได้ชิมแล้ว เดี๋ยวจะได้ชิมแล้ว น่าทานมาก
เดี๋ยวรอเย็นนี้นะคะมันร้อน
นี่ มาเดี๋ยวเราไปชิมกล้วยกัน นี่กล้วยทอดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาชิมกันขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ
นี่ป้าให้ชิม
ระวังร้อนนะคะ เป่าหน่อย
นี่
<laughs> วันนั้นลูกค้ากินขายไม่ทันเลยสาร
อุ้ยร้อนร้อน <laughs>
ต้องตอนนี้ต้องรีบบอกลูกค้าว่าถ้ากินร้อนๆต้อง ไอ้นั่นหน่อย 20 บาทเอง ขายได้ อะนุ่มเหนียวกรอบ
อืมกรอบ อืม อืม แป้งกรอบมาก เห็นไหมอร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวเอาเลย20 บาท เดี๋ยวให้ป้าฝากร้านเลยค่ะ
ฝากร้าน
ให้มาได้ทุกวัน
ถ้าอยากทานก็มาได้ทุกวันนะคะ ถ้าใครอยากได้ไปเป็นอาชีพก็เชิญเลยค่ะ ไม่สงสัยทำอะไรไม่ถูกอะไรมา
ค่ะคือป้าสอน
ถามได้เต็มใจบอก
มาเรียนถึงที่ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้ก็คือวันอังคารถึงวันอาทิตย์
ค่ะวันอังคารถึงวันอาทิตย์
ป้ามา
ขายทุกวันค่ะ
ตั้งแต่8 โมงใช่ไหมคะป้า
ค่ะ8 โมง 7 โมงเช้าก็มาแล้ว
ค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะ ตลาดพี่ญาคนรุมคลอง3คลองหลวงปทุมธานี
เชิญได้เลยนะคะ
ใครมาเราไม่ทานกล้วยทอดมันทอดร้านป้าบอกเลยว่าพลาดมากนี่อร่อยมากเลยค่ะ
ก็จะบอกว่าถ้าใครไม่ทานกล้วยทอดจะมาไม่ถึง
นี่
บ้านพี่ยานะ
นี่แล้วตรงเนี้ยที่ป้าแยกไว้อะกากอะอร่อยยันกากนะ คือลูกค้าขอทุกคน อันเนี้ยเป็นตัวที่เด็ดเลยนะคะ นี่ต้องมากันให้ได้นะคะ
เดี๋ยวชิม
หุยป้าให้ชิม เนี่ย
กรอบอร่อย
อื้อหือ
นะ
กรอบมาก
ไม่ได้โม้
อร่อยมาก อร่อยยันกาก ฝากไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะป้าขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณเช่นกันจ้า แวะมาได้